สวัสดีครับ พบกับช่องแมงทับพลูชาแนลนะฮะ มีอะไรนะครับ ที่บ้านลุงนะฮะ เห็นเขาไปเยอะเลยนะฮะ ตามนะฮะ โอ้ ตามหา
เรือมันเครื่อง รถมอเตอร์ไซค์ ใช่
เอาทุเรียนมาให้น้าตัง เอาทุเรียนมารับนะ ทุเรียนมาให้น้าตัง
เขามาเลย
แทนครับ แทนทางนี้ น่าจะต่อครับ นี่ครับ
เอาทุเรียนไปให้น้าตัง เงินลำวันนี้ไม่เหลือ
ตามมาครับ
ไม่เหลือแล้วลูกผัว
ใช่ไหม
ไม่เหลือแล้ววันนี้
ใครเนาะ แฟนของเขาเนาะ
อ๋อ
เสื้อดำ
มีการโพสต์ด้วย มีการโพสต์ด้วย
แฟนน้องแนน
ไปแล้วนะครับ
มาแล้ว
ไปแล้ว
คือเป็นแฟนนะฮะ เป็นแฟนแอดมินนะครับ FC นะครับ รถไปแล้วนะครับ
แม่ดารู้จักไหม แม่ดารู้จักไหม
ก็คุ้นๆอยู่นะ
คุ้นๆนะ
เขาน่าจะมาหลายครั้งแล้วใช่ไหม เออ
คุ้นๆ ไม่ คือคุ้นๆนี่ตอนที่จะแต่งงานลูกชาย
เขาก็มาบอก
เออ
อ๋อ คือเข้ามาธุระส่วนตัวเนาะ
ค่ะ
มากินธุระส่วนตัว
เห็นย่าที่บอกว่าเอามาทุเรียน
อ้าว ย่า <laughs> มานี่เร็ว
เอามาให้สัมภาษณ์หน่อยดิ
เออ
มาทำอะไร
ย่า <laughs> มาต่อให้หน่อย ยังไม่รู้เรื่อง มาต่อให้หน่อย
ไม่รู้เรื่องเลย
บอกให้ตาลุกมาดังไฟ เมื่อกี้เหรอ
ครับผม
เมื่อกี้ใครมาย่า
โอ๊ย อันนี้แฟนเขา แฟนน้องแนน
อ๋อ แฟนแอดมินแนน
แฟนแอดมินแนน
อ๋อ ตกใจเห็นใส่ชุด
ไม่ เขามาหา
เต็มยศมา
เขามาหาแฟนเขา
อ๋อ เขามาหาแฟนเขา
แล้วก็เห็นเดินเข้าไปในบ้านลุงก็ตกใจเห็น
โอ้ อันนี้แอดมินแนน ครับผม เป็นแฟนเขา ดูบรรยากาศเนาะ โอ้ย ทำไมถึง
อ้าว ย่าก็เดินไปหาต่อให้ได้ 8 นาที
นะเนาะ ผมเอาสั้นๆนะ FC เนาะ ผมก็นี่นะครับ คือนะครับ แฟนของแอดมินแนนนะครับ ก็มาธุระส่วนตัวนะครับ โดยเอาทุเรียนมาให้หรือเปล่านะฮะ FC ก็ประมาณนี้นะ FC โอเคนะ สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยครับ ช่องแมงทับพลูชาแนลครับผม